ใครอยากเรียนครบสูตรแบบนี้ ฟังให้ดี ฟังให้ดีนะคะ ทั้ง3อย่างนี้ Line OA ลิงก์หน้าเดียว กดเจอคุณหมดเลยนะคะ กับ3ตลาดของคุณโดยเฉพาะเลย แต่งหน้าตลาดคุณให้สวย เอาภาพที่สุดจริงๆ เอาภาพแบบใส่เข้าไปเลยนะคะ ภาพที่แบบโคตรดูดลูกค้า3อย่างนี้ ทุกคนเตรียมไว้เลย ใครก็ตามนะคะ ที่จริงๆอ่ะ เอาตรงๆนะคะครูไม่อยากสอนผ่านสื่อโซเชียล เพราะว่าบางครั้งอ่ะ ทุกคนมันขี้เกียจมันไปตามไม่ทันตามไม่ทันตามไม่ทัน อะไรประมาณนี้ ถูกต้องไหมคะ เอาเป็นว่าครูค่ะอาจจะนะคะ อาจจะเดี๋ยวปรึกษากูรูก่อนนะคะว่าใครก็ตามที่เปิดเลท <coughs> ขอคนเปิดเลท <coughs> เปิดเลทอะไรก็ได้ค่ะ เปิดเลทเพื่อฉันต้องการเอาตรงนี้มาจัดจำหน่ายจริงๆ ฉันต้องการเป็นตัวแทนที่จัดจำหน่ายได้จริง ไม่ใช่เป็นแค่ซื้อสินค้าชิ้นเดียวมาเรียนนะคะ เพราะเราจะจับมือทำค่ะ ใครก็ตามนะคะ ทุกคนลูกค้าทุกคนเลย ที่เปิดเลทอะไรก็ได้ สเปรย์สบู่แชมพูอะไรก็ได้ค่ะ แต่ต้องเป็นเลทนะคะ เป็นเลทแรกเลยก็ได้ หรือใครอยากซื้อ100อ่ะแล้วแต่เลยนะคะ เป็นเลทเดี๋ยวเรานะคะจะมีกลุ่มแล้วกัน <coughs> นะคะ เราอาจจะมีการสอนให้แบบพิเศษเลย จับมือทำเลยนะคะ อยากให้เขาทำได้จริง ลองยอมลงทุนตรงนี้ แล้วลองขายให้มันได้จริงก่อน พอหลังจากที่ขายได้จริง คุณจะไปขายอะไรก็เรื่องของคุณ เอาความรู้ไปนะคะ เอาความรู้ไป เดี๋ยวครูขอประชุมอย่างเป็นทางการอีกทีนึงก่อนนะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เอาอย่างที่บอกค่ะ นอนดึกมาหลายวันแล้วงานเร่งด้วยนู่นนี่นั่นนะคะ ก็เลยยังไม่ได้คุยรายละเอียดว่าจะยังไง แต่ว่าต้องการมากเลย ต้องการให้ทุกคนนะคะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งเหล่านี้ค่ะ เพราะมันเพิ่งมาใหม่นะคะ มันใหม่กิ๊กๆเลยนะคะ ใหม่มาก แล้วมันดีต่อลูกค้า มันดีต่อเรา ทำงานง่าย คนงานทำงานประจำก็ทำได้ ส่งไปแล้ว ทุกคนเข้าใจเนาะว่ามันเหมือนมีคนดูแลให้เราอะค่ะ เพราะฉะนั้นเรายอมลงทุนครั้งหนึ่งแล้วเราได้จริงแบบนี้ดีกว่าค่ะ เพราะอย่างที่ครูบอกหนึ่งของจะได้ไม่กองไม่จม แล้วมาดูกันว่ามันทำได้จริงไหมมันขายได้จริงไหมมันสามารถมันก็ขึ้นอยู่ที่หน้าร้านคุณด้วยนะ เพจคุณดีไหมTikTok คุณดีไหมหรือว่าอะไรอะไรอะไรของคุณดีไหมแต่สำหรับคนที่เป็นทีมงานอยู่แล้วนะคะ คุณได้เรียนแน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงค่ะนะคะ เพราะเราจะไม่มีวันทิ้งตัวแทนเราแน่นอน แต่ครูกำลังจะบอกว่าสำหรับคนที่ อยากเริ่มต้นเล็กๆแต่ขายได้จริงอย่าทิ้งฉันนะอย่างเงี้ยค่ะ คือฉันซื้อแล้วอย่าทิ้งฉันนะ ฉันซื้อแล้วอ่ะ หาวิธีการให้ฉันน่ะลอง ทดลองแล้วฉันขายได้อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนคะ ครูว่าอย่าปล่อยโอกาสเลยค่ะ เพราะโอกาสมันไม่ได้มีอย่างที่ครูเล่าให้ฟังนั่นแหละโอกาสอย่าให้มันเป็นอากาศนะคะมันก็ ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรมันก็ไม่ได้แบบถูกไขว่คว้ามาสร้างประโยชน์อะค่ะเพราะฉะนั้นจงนำโอกาสเนี้ยค่ะไปเรียนรู้ แล้วคุณจะรู้เลยว่า คุณสามารถเติบโต ได้มากกว่านี้